ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันเสาร์ที่1มีนาคม2568ค่ะอาจารย์ก็เขียนเกริ่นๆไว้นะในเวลาประมาณ 15:45 น.เนี่ยลัคนาสถิตที่ราศีกรกฎ มีดาวพระเกตโยกหน้าดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระมฤตยูโยกหลังนะคะ9590นะ และดาวพระเกตเนี่ยยังเล็งกับดาวพระจันทร์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระราหูอันนี้เยอะเลยนะก็จะได้92 94 96 98นะคะแล้วก็ตรีโกณธาตุลมเนี่ยคือเขาตรีโกณถึงกันก็คือเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยออกเรื่อยๆนะคะ3137นะครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้ทั้ง50แล้วก็37นะคะแต่377เนี่ยเบิ้ลเลยนะคะ อันนี้หนังสือดาวใดเด่นปี 2568 นะคะยังสั่งกันอยู่เลยนะคะ ครั้งที่ผ่านมานะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดู วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะดาวโชคลาภคือ 50 นะคะนี่ 7337เนี่ยอาจารย์ก็ให้ไว้หลายองค์เหมือนกันแต่ว่าเน้นดาวโชคลาภว่า 50 37เนี่ยก็ออกแต่ออก 377นะก็ระวังระวังกันไว้นะเบิ้ลเนี่ยเพราะเบิ้ลเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้บอกหรอก แต่ครั้งนี้อาจารย์จะเน้นดาวพระเกตด้วยนะคะดาวพระเกตและดาวพระอังคารท่านอยู่โดดเดี่ยวกัน2องค์นะอาจจะ39ก็ได้50มาแล้วก็จะเหลือ39แล้วก็17เรามาดูภาพใหญ่กันนะคะ นี่เลยลัคนาสถิตราศีกรกฎแล้วก็มีดาวพระเกตโยกหน้าดาวพระราชบดีและดาวพระมฤตยูโยกหลังก็ระวังนะอาจจะมีดาวพระราชบดีและดาวพระมฤตยู0และ5เนี่ยแจมมานะคะ09แล้วก็59นะคะส่วนดาวพระอังคารและดาวพระเกตเนี่ยท่านอยู่องค์โดดเดี่ยวก็39นะแล้วก็ตรีโกณธาตุลมก็คือ31 37แล้วก็1771นะคะและจับกลุ่มกันก็คือ6824นะก็ระมัดระวังหน่อยนะดาวคู่มิตรนะ24นะและคู่กัดก็คือ48นะคะแล้วก็คู่ธาตุน้ำคือ46แล้วก็คู่แห่งความรักที่หลงไหลจิตใจอ่อนแออ่อนไหวก็คือ26และก็คู่แห่งความมืดมิดของหัวจิตหัวใจนี่ก็คือ28อาจารย์ทวนให้39มาเลยนะ90 95นะแล้วก็3137และชุดนี้นะ68 82 24 46 48นะคะ อาจารย์ให้เด่นเลขอะไรนะดาวพระราหูเนี่ยจริงๆโดดเด่นแต่ว่าถูกกุมด้วยดาวเยอะแยะเลยนะคะความเด่นก็เลยอาจจะลดน้อยถอยลงอาจจะยังเด่น30 35 90 95แล้วก็93นะดูดีๆนะอันนี้เขากระจายกันดี30 35 31 30 35 31และเราอาจจะแทน3ด้วย7ก็ได้เป็น70 571ก็ดูนะดาวจับกลุ่มกันเป็นกระจุกก็จะดูเยอะหน่อยนะคะค่ะก็ในวันที่1มีนาคม2568ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ